สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับโรสเช่นเคยนะคะ เราจะพาลูกค้ามาดูรถรุ่นนะคะ Cab4 Highlander 1.9 นะคะ ตัว LDA เกียร์ออโต้ค่ะ สีส้มนะคะ สีสดใสเลยค่ะ กระจังหน้า two-tone นะคะ ไฟโปรเจคเตอร์ พร้อมไฟตัดหมอก คันนี้ลูกค้าแต่งนะคะ แต่งใส่ล้อแม็กเพิ่มค่ะ ล้อแม็กขอบ 18 ลายใบพัดนะคะ สีส้มสวยสดใสมากเลยค่ะ นี่นะคะ ไฟท้าย LED ค่ะ กันชนท้าย กล้องหลังแบบ built-in ค่ะ รถพร้อมส่งมอบนะคะคันนี้ เรามาดูภายในรุ่นนี้กันนะคะ ว่าภายในรุ่นนี้เป็นแบบไหนนะคะ นี่ค่ะตัว Highlander 4 ประตูค่ะ LDA เกียร์ออโต้ค่ะ ภายในจะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันค่ะ มีจอนะคะ รุ่นนี้จะเป็นเบาะกำมะหยี่ค่ะ เกียร์ออโต้ค่ะ นี่ค่ะเกียร์ออโต้เลย ตกแต่งเรียบร้อยนะคะ นี่ค่ะ สวยงามนะคะ กว้างมากค่ะภายใน ถ้าลูกค้าสนใจแต่งแบบไหนนะคะ แจ้งได้นะคะ รุ่นนี้จะมีทั้งหมด 5 สีนะคะ จะมีสีบรอนซ์เงิน สีดำ สีเทานะคะ เทาก็จะเป็นเทาแลมโบนะคะ แล้วก็สีส้ม ส่วนสีขาวมุกจะเพิ่ม 7,000 บาทนะคะ ราคารถที่ยังไม่ได้รวม ล้อแม็กนะคะ ราคาอยู่ที่ 865,000 บาทค่ะ เป็นเกียร์ออโต้ค่ะ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ สามารถติดต่อรถได้ตามเบอร์นี้เลยนะคะสำหรับวันนี้รถขอตัวไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ